รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สะพานอุตมานุสรณ์หรือสะพานมอญที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีที่เห็นนี้ไม่ใช่แค่สะพานไม้ที่เชื่อมหมู่บ้านสองฝั่งแม่น้ำแต่เป็นสะพานไม้ที่เชื่อมโยงพลังศรัทธาของชาวไทยและชาวมอญที่มีต่อพระราชอุดมมงคลหรือหลวงพ่ออุตมะ ผู้มีคุณูปการและเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในอำเภอสังขละบุรีมาจนถึงปัจจุบัน บทบาทของหลวงพ่ออุตมะไม่จำกัดเฉพาะผู้นำทางธรรมเท่านั้นแต่ท่านยังมีบทบาทสำคัญในทางโลกอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นในด้านเศรษฐกิจการปกครองหรือทางจิตวิญญาณ โดยเฉพาะด้านการศึกษาที่หลวงพ่อให้การสนับสนุนแก่เด็กชาวไทยและชาวมอญให้ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน เหมือนที่โรงเรียนอุดมสิทธิศึกษาที่เรามีโอกาสมาถ่ายทำในครั้งนี้นะคะเริ่มก่อตั้งจากการที่หลวงพ่ออุตมะได้มอบที่ดินให้กระทรวงศึกษาธิการสร้างโรงเรียนตั้งแต่ปี 2518 เป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาประจำอำเภอสังขละบุรีที่มีเด็กนักเรียนหลายกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งไทย มอญ กะเหรี่ยง เรียนหนังสือร่วมกัน แต่ความแตกต่างในด้านภาษาและวัฒนธรรมไม่เป็นอุปสรรคต่อการเรียนการสอนเลยที่สำคัญค่ะเด็กนักเรียนที่โรงเรียนอุดมสิทธิศึกษากลับสามารถฟังพูดอ่านและเขียนภาษาไทยได้เป็นอย่างดี ขณะเดียวกันทางโรงเรียนก็ยังคงอนุรักษ์ภาษาและวัฒนธรรมท้องถิ่นควบคู่กันไปได้อย่างลงตัวและน่าชื่นชมค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่ที่โรงเรียนอุดมสิทธิศึกษานะคะอำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ท่านหลวงพ่ออุตตมะนะคะได้สร้างไว้ ซึ่งท่านบริจาคที่ดินให้กับกระทรวงศึกษาธิการสร้างโรงเรียนมัธยม เพื่อให้นักเรียนจากหลากหลายชาติพันธุ์นะคะไม่ว่าจะเป็นมอญไทยกะเหรี่ยงนะคะลาวเขมรนะคะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเรียนรู้ร่วมกันเป็นเพื่อนกันนะคะแล้วก็เป็นคนไทยนะคะ โรงเรียนนี้นะคะมีทั้งเด็กที่หลากหลายทั้งภาษาวัฒนธรรม ศิลปะทุกอย่างนะคะแต่ว่านักเรียนเนี่ยสามารถที่จะผ่านการเรียนรู้ผ่านการสอนของอาจารย์ที่มีคุณภาพ สามารถที่จะเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติและมีความสุขซึ่งสำคัญมากสำหรับการเติบโตในโลกโลกาภิวัตน์ในปัจจุบันนะคะที่เราต้องเรียนรู้ความหลากหลายของชาติพันธุ์และเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันให้ได้อย่างมีความสุขในสังคมที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะคะเราเห็นได้ว่าหลวงพ่ออุตตมะท่านวางปณิธานการศึกษาไว้อย่างชัดเจน ไม่ว่าการจัดห้องน้ำไม่ว่าการจัดที่นอนไม่ว่าการจัดหอนอนของนักเรียนเนี่ยเน้นให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้ที่จะแบ่งปัน เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันเรียนรู้ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนเรียนรู้ที่จะทำการเกษตรในวันที่โรงเรียนมีเวลาว่างเรียนรู้ที่จะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์สิ่งกุศโลบายเหล่านี้ค่ะน่าชื่นชมมากที่ท่านหลวงพ่ออุตตมะเนี่ยได้วางไว้อย่างเป็นหลักการที่ชัดเจนเรามาทำกิจกรรมนะคะเราก็ชื่นชมค่ะหลังจากโรงเรียนเลิกแล้วทุกคนก็ รดน้ำนะคะต้นสับปะรดต้นกล้วยต้นข้าวนะคะการที่ใช้เวลาว่างอย่างเป็นประโยชน์เนี่ยไม่ใช่แค่ฝึกทักษะอย่างเดียวแต่เป็นฝึกสมาธินะคะฝึกการทำงานร่วมกันอยากจะขอเน้นในตอนนี้นะคะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของการศึกษาคือการเรียนรู้ที่จะอยู่อย่างสามัคคีเรียนรู้ที่จะเคารพความแตกต่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องชาติพันธุ์เพศสภาพนะคะศาสนาภาษาวัฒนธรรมสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญในโลกปัจจุบันค่ะที่เราจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขเรามองว่าคุณภาพของครูเป็นหัวใจหลักที่จะผลักดันให้เด็กมีความสามารถทางการศึกษาอย่างครบถ้วนและ เต็มความสามารถเต็มศักยภาพคุณครูที่สามารถผลักดันให้เด็กเปิดโอกาสให้เด็กใช้ภาษาไทยที่โรงเรียนสนับสนุนให้เห็นคุณค่าของภาษาถิ่นที่บ้านการที่คุณครูเนี่ยสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ให้เด็กเห็นทั้งภาษาไทยและภาษาถิ่นเนี่ยเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆค่ะเราเหมือนกับเหมือนฟังดูเหมือนโลกสวยนะคะแต่โรงเรียนหลายๆที่ที่เราไปก็เป็นแบบนั้นก็คือถ้าเรามีครูที่เข้มแข็งมีครูที่สามารถสร้างบรรยากาศเหล่านี้ได้นักเรียนจะสามารถได้ทั้งภาษาไทยและภาษาถิ่นโรงเรียนวัดวังวิเวการามนักเรียนก็ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาถิ่นเราถามนักเรียนใครเป็นมอญใครเป็นมอญหนูค่ะหนูค่ะเราเห็นถึงความ ภูมิใจนะคะความรักในถิ่นของตัวเองความมีความสุขที่ได้แสดงออกถึงอัตลักษณ์ และชนชาติและเชื้อชาติของตัวเองนะคะนี่เป็นบรรยากาศของโรงเรียนที่ดีที่เราควรจะ สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ วันนี้เป็นตอนแรกของ โครงการความฝันอันสูงสุดของรายการหนึ่งในพระราชดำรินะคะ เราก็เห็นได้ว่าความฝันอันสูงสุดของน้องๆอุดมสิทธิศึกษาเนี่ย 8-90% เหมือนกันค่ะ คือกลับบ้าน คือการมีความรู้แล้วกลับมาพัฒนาท้องถิ่นของตน มีความรู้แล้วกลับมาเป็นครู มีความรู้แล้วกลับมาเป็นหมอ มีความรู้แล้วกลับมาเป็นทหาร ตำรวจนะคะ คนขายของนะคะ พ่อค้าแม่ค้า หลากหลายอาชีพที่จะสามารถพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งและแข็งแรงต่อไป อันนี้เป็นเรื่องที่น่าชื่นใจมากค่ะ ที่เราสามารถสร้างเด็ก เจเนอเรชันหนึ่งหรือรุ่นหนึ่งให้ขึ้นมามีความรักถิ่น รักบ้านเกิดเมืองนอน อยากที่จะกลับไปสู่การพัฒนาของบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองนะคะ เราจะมองว่ามันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนมันก็จะมีช่วงที่ทุกคนอยากเข้าเมือง อยากอยู่กรุงเทพ อยากไปหาแสงสี แต่ตอนนี้เนี่ยวัฒนธรรมตรงนั้นเนี่ยย้อนกลับมานะคะ ที่อยากให้คนเนี่ยกลับมาสู่ท้องถิ่นมากขึ้น โรงเรียนนี้นะคะมีอุดมการณ์ในเรื่องความช่วยเหลือเด็กที่บ้านไกลอย่างชัดเจนมาก คือท่านหลวงพ่ออุตตมะเนี่ยได้สร้างพื้นที่สำหรับเด็กชายเด็กหญิงแยกกันนอนนะคะ แต่ทำกิจกรรมร่วมกันคือปลูกผักทำความสะอาด ก่อสร้างเรียนรู้อ่านหนังสือทำร่วมกัน เราเห็นความสำคัญของวิสัยทัศน์ของหลวงพ่ออุตตมะเนี่ยอย่างชัดเจนมากๆ ว่าเด็กในวัยรุ่นเนี่ยต้องเรียนรู้ร่วมกัน แต่ก็ต้องมีขอบเขตใช่ไหมคะ เพื่อความปลอดภัยในทุกมิตินะคะ เราก็มองว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม แล้วก็เป็นวิสัยทัศน์ที่โรงเรียนห่างไกลทั่วประเทศสามารถนำไปเป็นรูปแบบตัวอย่างได้ การแบ่งที่นอนรวมกันอาบน้ำมีเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะคะ มีการทำความสะอาดร่วมกัน มีการทำกิจกรรมการเกษตรร่วมกัน มีการทำกิจกรรมการก่อสร้างร่วมกัน สร้างความผนึกความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชนนะคะ โรงเรียนแพงๆต่างๆทั่วโลกค่ะ ต้องการสร้างความเป็นหนึ่งเดียวของนักเรียนผ่านการ boarding school หรือผ่านการโรงเรียนกินนอนที่เราทราบกัน แต่โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนรัฐ นะคะ อยู่ฟรีกินฟรีนะคะ เด็กสามารถมาได้และได้เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ มันก็เป็นข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งค่ะว่าโรงเรียนที่ ถ้าเรามีวิสัยทัศน์ที่ถูกต้อง ถ้าเรามีรากฐานการศึกษาที่ถูกต้อง มันไม่จำเป็นต้องเป็นโรงเรียนแพง นะคะ หรือว่าโรงเรียน ระดับชาติระดับโลกที่สามารถจะพัฒนาการศึกษาให้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ โรงเรียนดีเนี่ยสามารถสร้างขึ้นได้ถ้าวิสัยทัศน์ของผู้ก่อตั้งเนี่ยชัดเจน และท่านหลวงพ่ออุตตมะเนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนของท่านแล้ว ว่าโรงเรียนดีเนี่ยสามารถมีได้เช่นการอยู่ร่วมกัน การแบ่งปัน การทำงานร่วมกันเป็นทีม
ก็เราเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษานะครับของสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาจังหวัดกาญจนบุรีครับเราก็มี นโยบายที่จะบริการทางด้านการศึกษาในเขตพื้นที่ทั้งอำเภอสังขละบุรีครับที่นี่มีเสน่ห์ชุมชนที่แข็งแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์กะเหรี่ยงมอญแล้วก็ ความหลากหลายทางเพื่อนบ้านที่มาเรียนด้วยครับก็เราก็ให้อยู่ร่วมกัน โดยความดีงาม พื้นฐานวัฒนธรรมชุมชนครับก็เรื่องภาษาไทยเนี่ยใครบอกว่าชนชาติกะเหรี่ยงพูดไทยไม่ชัดหรือว่าอะไรนี่ครับวันนี้เรามองประเด็นไปที่ว่าสาระการเรียนรู้ภาษาไทยเนี่ยต้องมีคุณครูที่เก่ง นะครับแล้วก็มีการฝึกฝนเรื่องเกี่ยวกับการออกอ่านคล่องเขียนคล่องวันนี้เราส่งเสริมมา4 ปีเนี่ยเรามีเด็กที่สามารถเขียนเรียงความสามารถที่จะออก ได้รับรางวัลนะครับเป็นนิตยสารวันเด็กแห่งชาติแล้วก็มีนักเรียนที่ไม่มีนามสกุล สามารถใช้ภาษาไทยได้คล่องแล้วก็เป็นที่ยอมรับของชุมชนในละแวก ในวงการศึกษาด้วยนะครับ ซึ่งเป็นรางวัลระดับประเทศเราก็มีภาษาพม่าสอนนะครับแล้วก็เด็กคน ทุกคนอ่ะที่นี่จะมีพูดได้3ภาษา เป็นพื้นฐานคือภาษา ชาติพันธุ์ตัวเองแล้วก็ภาษาไทยอีกอันหนึ่งที่เราส่งเสริมก็คือภาษาที่3อาจจะเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นภาษาจีนที่เราจะทำให้กับนักเรียนที่นี่ ที่จะเทียบเท่ากับโรงเรียนที่มีมาตรฐานในเมืองครับให้ความรู้อย่างเดียวไม่พอครับคือสถานการณ์ปัจจุบันเปลี่ยนไปทุกวัน เพราะฉะนั้นเด็กก็ต้องเรียนรู้เครื่องมือเครื่องไม้ที่จะไปเผชิญโลกนะครับในเรื่องทักษะวิชาการเนี่ยเราก็ทำให้8สาระเนี่ยแข็งแรง มี ความเข้มข้นทางวิชาการในเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการการเรียนการสอนตามสาระธรรมชาติของเขานะครับซึ่งวันนี้เราก็ส่งเสริมจัดบุคลากรและสิ่งอำนวยความสะดวก ที่จะ สนับสนุนการเรียนการสอนทั้งระบบอีกเรื่องหนึ่งก็คือทักษะคุณธรรมอันนี้เราก็เน้นย้ำมากเลย ซึ่งจะเป็นเราสอนควบความรู้ควบคู่คุณธรรม และเราเป็นโรงเรียนเครือข่ายกองทุนการศึกษา ในความดูแลของท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา วันนี้เราก็ปรับแผนเป็นกลยุทธ์ซึ่ง เป็นเรื่องคุณธรรมเนี่ยอยู่ในกลยุทธ์ที่3ซึ่งเราอยากให้เด็กนักเรียนมีบทบาท เป็นคนดีของสังคมไม่ใช่ดีแต่ในโรงเรียนอย่างเดียวนะครับวันนี้เราเป็นเด็กมัธยม เด็กมัธยมเนี่ยก็ต้องมี คุณธรรมที่สู่สังคมได้เป็นแบบอย่างที่ดี อย่างเช่นตัวอย่างเรื่องเกี่ยวกับการรักษาวัฒนธรรมชุมชน การมีส่วนร่วมชุมชนไม่ว่าวัดหรือว่า สถานที่ราชการที่เขามาใช้บริการในโรงเรียนก็ดีนะครับ อันนี้เราก็ให้บริการ อีกหนึ่งก็คือใครที่จะมาใช้บริการนอกสถานที่เราก็มีทุกสาระที่จะออกไปให้บริการครับ ไม่ว่าจะเป็นดนตรี กองยาว การแสดง หรือแม้กระทั่งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่โรงเรียนสามารถช่วยชุมชนได้ อันนี้เรามี UDS Care ครับ ซึ่ง ทางฝ่ายกิจการนักเรียนเนี่ยเป็นคนที่ออกแบบกันขึ้นมา แล้วก็เราได้ใช้กัน นะครับ แล้วก็เรา มีระบบส่งต่อคัดกรอง แล้วก็ พยายามพูดคุยให้คำปรึกษานะครับกันเอง แล้ว มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% นะครับ เราพบปัญหาเราก็ช่วยเหลือเด็กนักเรียน ที่ขัดสนเรื่องที่อยู่ที่พักเราก็จัดหอพักให้ เด็กมีปัญหาเรื่องการเรียนเรื่องอะไรเราก็ส่งสอนให้สอนเสริมให้นะครับ ก็เด็กที่นี่บางคนอยู่ในป่าในเขาถิ่นทุรกันดารเนี่ยไม่ได้มีไฟฟ้า มาอยู่ที่นี่ก็ได้เรียนคอมพิวเตอร์เสริมคณิตศาสตร์เสริม หรือได้เรียนอะไรโครงการกีฬาที่เราทำ อย่างเงี้ยก็ทำให้เขามีตัวตนแล้วมีความภาคภูมิใจ แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองต่อยอดไปสู่สังคม เราก็ดูจาก หลายๆอย่างก็คือหนึ่งเรื่องการเรียนของเขา แล้วก็เรื่องที่เขาจบไปแล้วเขาศึกษาต่อเนี่ยเราก็ดูรายละเอียด 70% ไปต่อ ในระดับอุดมศึกษาครับ อีก 30% เนี่ยก็ มีเป็นเรื่องของการมีงานทำซึ่งเราก็ มีการสอนอาชีพให้ ซึ่งเราเปิดทวิศึกษา เนี่ยแล้วก็มีเรื่องอาชีพระยะสั้น ซึ่งเราก็มี โครงการกิจกรรมที่ตามให้เด็กลงทะเบียนเลือก ไม่ได้เป็นเรื่องอาหารเรื่องช่างอะไร ซึ่งเรามีเครือข่าย เกี่ยวกับพวกอาชีวศึกษาเนี่ยจังหวัด เทคนิคกาญจนบุรี อาชีวะกาญจนบุรี แล้วก็แม้กระทั่ง มหาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ทีนี้ก็สามารถที่จะเชื่อมโยงเรื่องส่งต่อนักเรียนของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพอกพูนความรู้ ที่เป็นอาชีพอีกซึ่งนักเรียนจะหารายได้ ในระหว่างเรียน แล้วก็สามารถที่จะ พัฒนาตัวเองแล้วก็เรียนให้สูงๆได้ในโอกาสต่อไป
เราพูดหลายครั้งในรายการหนึ่งในพระราชดำริค่ะว่าหนึ่งในประเด็นของการพัฒนาการศึกษาคือทำให้เด็กช่วยเหลือตัวเองได้เราจะทำยังไงให้เด็กช่วยเหลือตัวเองพร้อมทั้งมีความสามัคคีกับผู้อื่น นี่เป็นสองสิ่งที่ดูเหมือนย้อนแย้งกันแต่มันต้องไปด้วยกันนะคะเด็กต้องสามารถดูแลตัวเองได้ต้องสามารถเรียนของตัวเองได้ต้องสามารถหาเงินต้องสามารถดูแลพ่อแม่ได้ในขณะเดียวกันจะทำยังไงให้เด็กสามารถเคารพความแตกต่างในสังคมแล้วอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขโรงเรียนอุดมสิทธิศึกษาก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ดีที่ทำให้เห็นว่าโรงเรียนที่ดีเนี่ยสามารถมีทั้งสองบริบทไปด้วยกันได้นะคะมันก็เป็นโรงเรียนที่ดูแล้ว เย็นใจนะคะว่าเรามีโรงเรียนที่มีคุณภาพแบบนี้ในประเทศไทยตอนนี้นะคะชื่อตอนความฝันอันสูงสุดรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย ก็ดังที่ชื่อตอนเลยค่ะว่าความตั้งใจของหลวงพ่ออุตตมะที่ต้องการสร้างการศึกษาเพื่อความสามัคคีของคนในชาตินำการศึกษาเป็นเครื่องมือเป็นกลไกนะคะในการผลักดันให้เกิดความสามัคคีกับกลุ่มชาติพันธุ์หลากหลายในตะเข็บชายแดนนะคะถ้าเกิดสามารถเกิดขึ้นได้ในที่ที่ห่างไกลถ้าเราสามารถสร้างความสามัคคีในที่ที่ขาดแคลนที่ทุกอย่างมันเกิดความแข่งแย่งชิงดีกันในการอยู่ แต่เราสามารถที่จะผลักดันให้เกิดความรักความสามัคคีแทนที่จะเป็นเรื่องของการแข่งแย่งชิงดีเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยาก แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วที่อำเภอสังขบุรีก็เป็นตัวอย่างนะคะที่ทำให้เห็นได้ว่าความสามัคคีของคนในชาติเราจะมาจากเชื้อชาติไหนเราจะมาจากกลุ่มชาติพันธุ์ไหนเราก็พร้อมที่จะอยู่อย่างมีความสุขร่วมกันในประเทศไทย
การเป็นดินแดนพหุวัฒนธรรมที่มีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติอยู่ร่วมกัน ต้องสอนให้เด็กเรียนรู้รากเหง้าของตัวเอง ไม่ลืมภาษาถิ่นของตัวเอง และรู้จักนำมาปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตให้เหมาะสม ก็จะเป็นพลังในการสร้างภูมิคุ้มกันให้พวกเขาได้ใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นในสังคมได้อย่างมั่นคงปลอดภัย ส่วนการเรียนรู้นั้นนะคะไม่ได้มีเพียงในตำราเท่านั้น ความรู้มีอยู่ในตัวตนทุกคน การเรียนรู้จึงเกิดขึ้นได้ทุกหนทุกแห่ง ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือความสำเร็จอันเนื่องมาจากหนึ่งในพระราชดำริเพื่อพัฒนาคน มูลนิธิอนันทมหิดล วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ลาไปก่อน พบกันได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ